สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายนะคะโอ้ยหัวจะตื่นพี่น้องค่ะ หัวตลกค่ะเพิ่งตื่นค่ะในจ้าตอนนี้สิบเอ็ดโมงเราจะเดินทางไปลำอยู่ที่วันนี้อยู่สารคาม นะคะวันนี้สารคามกับน้องผึ้งนัวนะคะวันนี้สวัสดีพี่น้องกับน้องผึ้งนัวด้วยวันนี้เด้อ เออขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะ มันกล่องมองกันตาคนมองกับประจักษ์นะของว่าตอนนั้นลุกเนาะ วันนี้มาทานข้าวกันนะคะกับน้องผึ้งนะคะ อาหารหลักค่ะอาหารหลักนะคะอาหารหลักของนางกระเทยเลย นะคะตอนนี้ก็คือเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะอืม ในห้องเขามีบอร์เดอร์จากมีหมองเขามี การน้ำฮอน กระทะไฟฟ้า นี่ อุปกรณ์การตุน ถ้วยบวงสวงจาน ทั้งขยะ คอยมีเบิร์ดนะครับ เดี๋ยวกินมาม่าก่อนอันนี้จะเอาไปต้มงาน นะคะวันนี้มื้อนี้อันก๋วยจับพี่น้อง ก๋วยจับอันพี่สาวแต่ว่ารสชาติเดียวกันก็น้องเผิงเลยแต่ว่าต่างกันที่เส้นเส้นแล้วจะน้อยเหนียวนุ่ม นะคะก๋วยจับเสดิร์ด ก๋วยจับเสดิร์ดพี่น้อง อันเป็นเพิ่นเป็น เอฟ ซี น้องเพิ่นมาหาน้องเผิงอยู่หลังห้านผมมีก๋วยจับเสดิร์ดนี่ หลายอย่าง ก็เลยลองซิเมืองมันเอออร่อยมาก นะคะผู้ใดที่อยากติดบ้านสามห่อห่อละสามสิบห้าบาทนะคะน่าจะสามห่อเลยเพิ่งก็บ่แน่ใจเด้อเพิ่งบ่เพิ่งบ่ได้จ้างรีวิวใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าเพิ่งชิมแล้วเพิ่ง มันอร่อยอ่ะคือมันแซ่บนะคะผู้ใดสนใจกะ ทักไปหาในเพจเราเด้อพี่น้องทุกคนบ่ได้ขาย นะคะแต่ว่าน้องเพิ่งจะเอามาขายดีน้องพี่น้องว่าธุรกิจต้องต้องก้าวหน้าแล้ววันนี้เพราะว่าบ่มี บ่มีอะไรแล้วอืม นี่พี่น้อง โอ้ย แซ่บอีหลีสุกี้นี่ แต่อันนี้อันนี้เส้นเหนียวตัวน้ำจิ้ม ต้องกินใส่ผักอะไรเด้อตัวนี้ เพราะมันได้หลายแห้ง ตัวนี้ก็ได้หลายแห้งนี่ถ้วยนึงก็กินอิ่มมาก อันนี้คืออร่อยมากนะคะแซ่บแห้ง จับเสดิร์ดนะคะจับแซ่บเสดิร์ดจากข้าวสารของบได ถ้าว่าของบไดขายแล้วก็จะซื้อรับมาขายเดี๋ยวกับบดูนะพี่น้องแต่ว่าอร่อยมากนะคะ อันนี้แนะนำ นะคะ กินข้าวก่อนไปงานนะครับไม่ไม่ใช่เรากินข้าวสิลองทองก่อนไปงานนะครับเพราะว่ากิน อีกสมองสมองมันก็หิวอีกนะครับว่ามันมันไม่ใช่ ข้าวอ่ะมันเป็น มาม่าเนาะ มันตื่นมากับมีข่าวร้ายเลยนะคะคนมีข่าวร้าย งานยกเลิก งานยกเลิกหลายงานแห่งแต่ว่ามื้อนี้มีอยู่สารคามนะคะยังบ่ยกเลิกเลยพี่น้องเด้อ คนที่มาหาหลังเวที รวมมาหาอย่างกับบลาบลากัน ต้องป้องกันนะพี่น้องเพราะว่าเพื่อเขาจะได้กักตัวทั้งสองฝ่ายเด้
เขาจะได้หิมขยะไง
เออเดี๋ยวว่า
เขาแบ่งเวรกัน
ได้อยู่เพราะว่า
ฟังเราเหรอ
ฟังเรา
เปลี่ยนเวรกัน
รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ <laughs> งานยกเลิก
โป๊เปลือยอะค่ะ เฮ้ยแอบดูหลังสิ
แค่เอาโต๊ะอาหารมาเดินนี่
กสิเมื่อยอยู่ได้งานยกเลยอีกรอบนึงนี่
ฮะ
กลับมาอีกแล้วกลับกลับว่ากลับมาช่วงเทศกาลนี่คือเก่า แบบว่าคือใจที่เราคนนั่นสิ
ยกเลิกไปแล้วค่ะ
เขากักตัวเขาก็กักอยู่เด้แต่ว่าอีพวกที่ว่าแบบ ไปเที่ยวไปหันไปนี่นะแล้วกลับมาบ้านแล้วเขาก็พวกกักตัวแล้วเขากลับมาหาสิแตกอย่าง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองยกเลิกหมดเลย
ก็เลยเห็นให้หมู่เขาแบบว่า
สิบสองนี่ก็ต้องรอดเดือนเดือนคือต้องรอดนะครับพี่น้องครับว่า ไม่ไม่แน่ใจหรือว่าไม่ชัวร์นะว่าจะยกเลิกเบิดบอหรือว่าจะอะไร
รุ่นมือต่อมือ
อืมมือนี่กระลุ่นได้พองานอาจจะได้คนของขึ้นมา
อาจจะแบบว่าไปหางานแล้วปุ๊บยกเลิกจ้า
ตัวสารคามมันเล่นได้อยู่เด้
สารคามเล่นได้นะวันนี้ทุกคนแต่ว่า
มันกับบันเนโด
วอนทุกคนที่เข้ามาหาหลังงานคือแบบว่า
ไม่ก็แบบว่า
ท้ายบ่เน้นจับมือเลยพี่น้องบ่เน้นเอามาแต่ว่าตีบไปใส่เอากระต้าไปใส่มือนี่
แบบว่าก็จะบอกว่าอุ้ยเราไปจอดร้านตัวอย่างยี่สิบมาได้ไปซื้อเฟซซิลมาใส่
ไปซื้อเลย
เฟซซิลที่ว่ามันกั้นนะ
ออกนะ
เออซื้อมาเพราะฉันบ่ใส่แมส
ข้างหน้าน่ะ มันสิใส่แมสมันสิมาหลอกใส่ใส่แมสกับเต้นหายใจผิดตายพอดี
เอาบ่ใส่แมสทุกมือทุกมือก็บ่ใส่ติ๊บก็ไม่ มือกูจะเอาคู่สิไปซื้อคู่ซาบาทมากูสิใส่ไม้สาว
โนขีบอันโนขีบโนขีบ
เจอกันมือนี้
โนขีบยิบเอา
ว่าเขาตีไผ่จับที่เขาดึงเรียน เขาดึงจาก
เขาดึงเขาหยิบกระจายแต่เขาแรงอยู่ตลอด
เอื้อนน้
พ่อกระตาใส่ใหม่อยู่เป็นสิเนาะ
บอและอีกอย่างที่ว่าแบบเหมือนคนที่ว่าคนที่ว่าตัวเมืองยโสติดนะ นางก็ไปเที่ยวทองหล่อใช่ไหมล่ะแล้วนางแล้วนางก็
แล้วก็ไม่มาอยู่บ้าน
นั่งเครื่องกลับมาบ้านแล้วทีนี้นางก็ไม่กักตัวสิก็ได้เป็นสินะ
ตัวทั้งห้องเนี่ยคือ
ก็รู้ว่าตัวเองแบบว่าไปที่จุดเสี่ยงนี่สินะ
ถ้าจิไปคือเวลาไปขึ้นน้องผมไปลองแพทย์ลองตากแดดได้ลองเดินมันตายกับโควิดทั้งคนโหลด
ชีวิตจะพบแบบนักท่องราตรีเท่านั้นแหละที่เป็น
อืม เฮานี่ก็ระมัดระวังมือแน่พี่น้อง อันตรายดิ นั่งกระเทยแค่นั้นก็ได้ไม่ผมตันท่านมันเยอะ เอาล็อกอีกแล้ว
ำลองตัวนี้จะออก
จะล็อกทำไมล่ะ ห่วย
บอกว่าแอร์จะออกแอร์จะออก
ก็ปิดดีๆเอา
ไม่ได้มันก็หลุดออก
นี่มันได้นี่
มันก็หลุดออกคือเกา มันก็หลุดคืบออกไป
เฮ้ย
นี่แล้วก็ปิดแอร์ไปสิ
พี่ไม่ลงที่จริงนะพี่เลยนะ เพราะว่าแอร์มันเย็นอยู่นะทุกคน อากาศมันไม่ร้อนมากนะวันนี้เราต้องประหยัดไฟ แล้วแล้วเราก็จะมาแกะมาลัยนะคะก่อนไปงาน เพราะเงินไม่มีแล้ว งานเหลือหน่อยแห้ง เดือนนี้ อร่อยไหมนี่
ถ้าจะเลือกโกโปรนะ
อย่ามายุ่ง
กูไปยุ่งกันเลย
ใครบอกว่าจะเรียกกู เป็นอย่างคือ
ศูนย์ก็ต้องกูค่ะ
ว่าบ่ฟัง
เธอบอกมวนเธอบ่รู้เรื่องหรอกพี่น้อง
เขาบอกว่าอย่าพูดกูพูดมึง
บอกมวนบ่ได้เข้าหูเข้าหางหรอกมีแต่อยังมายุ่งอยังมาแต่งอยังมาหยาก
แล้วห้ามพูดไม่พอก็บอกว่าอย่าพูดไม่พอ
จะไม่มีใครพูดกับเธอแล้วค่ะล่าสุดนี่
อุ้ยมันมีน้ำไหน
นี่
อุ้ยจิม มึงห้องมึงขวดบ่มีน้ำมึงมันตีห้องมึงขวดไม่มีน้ำเอา
นี่นี่
จริง จริง โอ้ย อันนี้เป็นมาม่าแห้งหรือมาม่าน้ำนี่
อ่าเรา
ฮะ
อ่าเรา
ขอบคุณนะคะทุกคนบริส่งมาให้ก็ขอบคุณเลยแหละขอบคุณมากๆนะคะ กินมาม่าก็พี่น้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ งานเราก็จะจะได้มัน หน่อยเรื่อยๆพี่น้องตอนนี้เดือนเมษาคืองานเริ่มน้อยลงนะเพราะโควิดมันระบาดอีกรอบนึงแล้วนะครับพี่น้องไปใช้มาใช้ต้องระมัดระวังป้องกันตัวดิ นั่งกระเทยกันสิพรุ่งนี้เราก็กลับบ้านเนาะ เพราะมันอยู่สี่วันอะ เพราะเราจะกลับบ้านทุกคนไปดูบ้านด้วย โอ๊ย ท้องห้อง
ก็เลยตายอยู่ของเราบอก พ่อเหรอบอก
ขอบลูข้อข้ออะไรล่ะข้อข้อ อันกำลังจะไปงานนะคะแต่ว่าต้อง
พ่อเลยได้ล่ะ
ปราสาทนี่คือแบบว่า ไม่มีที่ปูนั่งนะคะ
มันคือตัว โออย่างตัวตี
เมื่อน่ะ เมื่อน่ะฝนตกมันก็เลย มีขี้ดินเขาต้องมาตากนะจ๊ะ แต่ตอนนี้คือ เออให้มันเตียกตากกูซะอีผีมึง
พ่อล่ะ
เออพับพับพับ ทั้งฝนจิตตกอยู่นี่ทั้งจะโควิดโคตรแตดกูละโอ้ย กูยังถูกถอดใจตื่นมางานคือจะเบิดแล้ว นี่นะครับไปงานก็ต้องขนของประมาณนี้นะครับบางคนก็คืน <laughs> คนไปแล้วนะครับแต่ห้องประธานได้ขน
ตัวแล้ว
อันนี้ก็แค่นี้แต่ว่า เก็บผ้าเข้าไปหมดแล้วนะครับด้านถ้าฝนทำนี่คือมีที่จะอยู่นะมีเสื้อผ้าใส่นะเอาดีๆ
เดี๋ยวปาลีฮืออยู่แล้ว
เออแค่นี้เก็บแล้วอีไม่ได้ว่ามาเก็บผ้าสู เพราะมันหัวแต่ตากบอก
เหรอ
มันหัวแต่ตากได้นี่
มันเพิ่งตาย
บริใส่ได้น่ะนะ
เก็บทุกต้น
เป็นอาเซ่ได้นี่
เก็บทุกต้น
อีดาดา
ระดาแมงก็เลิฟ
อันนี้ม่วงมัน
กูรู้ว่าสิกูรู้ว่าสิเจอกูรู้ว่าสิห้องถามเพื่อนว่าไปทางไหน มาได้เลยว่าเศร้ามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ระดาแมงก็เลิฟ
เลิฟแมงเกิล นี่เด็กนี่ละนี่ละเดี๋ยวนี้
ขอนะเด้อจ้า
นี่เด็กนี่นี่ฟังนี่ พอแล้ว เอาม่วงก่อนเลย ได้ถอย
เออแต่จริงๆนะ
อ่า
แล้วกูใช้สีออกมาเอง
ผักม่วงมันนี่นี่
ปูพุระดาปูพุระดา
ฉันเล่นเครื่องจะกับมี
ฝุ่น นี่ตำตำนี่ตำตำนี่ นี่ สูงแล้วแต่กำแต่ ฝุ่นตกลง
เอียงเหรอ
มันจื้อบ่ได้เลยอัน
เอียงเหรอ
ออกม่วง มันตำอยู่เธอประกาศเขาไปเอา
มันหนาบักจาบ
แม่นดูทำจุ๊บเลยมันมีลูก มือได้ถึงดี แมทธิว
อยู่หนีก่อนไปเลยบ่ขี้คันลง
ขาดลงฮอดแล้วนะคะคนหอนงานเดียวนะคะเดี๋ยวก็จะต้องไปแต่งหน้าคนคองลงพุ่น สูจิทาพ่อแล้ว อืม
ว้ายอะไรรุ่นนี้
นั่งข้างกกใหม่นะครับพี่น้องตักลมตักฝนจะตกใส่หัวกับอะไรบ่เลยบ่รู้นี่
เนื้อบอกพร้าวแล้ว
ทั้งยานมาพ่อทั้งยานโควิดโคตรแตกมาอีกแล้วตื่นมากระดิ่งข่าวบ่ดีว่างานยกเลิกงานเลยแบบหลาย
เปิดเลยเปิด
ว่าปากกรอบ
เปิดเลย
สิ้นและล่ะที่จริงก็เริ่มจะสิ้นแล้วว่ามันเกิดบ่แม่นครั้งแรกแหม
เธอที่สามแล้วหรือเปล่า
เออ
มันในช่วงนี่แหละมันในช่วงสงกรานต์ อีกรอบ
แบบเวลาเดิมที่ก็เวลาเดิมนะคะเพิ่มเติมก็คือเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันก็เข้าใจแล้วนะคะ เออเนาะอืมเออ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 
วันนี้ได้สอบที่ไหนนั้น
ไป
ไอ้นี่
จัก
เอา
ไอ้นี่ยังตัวหน่อยอยู่
ไปแล้วนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ไอ้นี่ เจ้าสิออกฟังไหนล่ะนั่น
เราจะเก็บของคนของก่อน
แม่เพิ่งไปกันแน่